เรา ถ้าเริ่มต้นตัวแรกของของเราเนี่ยก็คือแนะนำตัวนี้สามร้อยกว่าบาท
แนะนำให้ใช้ตัวนี้ก่อนเนาะ อืมเลี้ยงไก่
ลองลองดูอ่าเล้าไก่ครับ
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเนาะเพราะว่าพวกนี้คือเวลาเรา
สองทางเดินติดสองทางเดินข้างบ้านหลังบ้านเนี่ยอืมลองดูครับตัวนี้
อืม อืม อืม
ผมราคานี้สามร้อยกว่าบาทเนี่ยคืออายุการใช้งานเท่าไหร่หลายคนถามมาเยอะมาก
ผมใช้มาปีหนึ่งแล้วยังไม่มีปัญหาผมถือว่าคุ้มแล้ว
การคำว่าไม่มีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดับเลยโอ้โหสุดยอด
อืม ไม่ดับเลย อืมสว่างถึงเช้าเหมือนเดิมอืม
อือฮึ
ใช่
หนึ่งปีวันละบาท
<laughs>
<laughs>
<laughs> วันละบาท
ไม่
คุ้มมาก คุ้มมาก
ไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดปิดไฟให้เสียเวลาด้วย
อ่า อ่า
ไอสิ่งที่เรานำเสนอถ้ามันไม่ดีเนี่ย
ครับ
เราไม่กล้ามานำเสนอให้ใครมาด่าเราเล่นๆเนาะอืม
ครับเพราะว่าเราจริงอ่ะก็คืออย่างเราใช้มานะครับพวกโซลาร์เซลล์เราอย่างผมเนี่ยใช้มาเกือบห้าปีแล้ว
อืม
นะครับใช้ตั้งแต่ระบบ
คือก็ต้องบอกว่า อ่าคือต้องบอกว่าน้องนงนี่คืออยู่ในบริเวณที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเนาะฉะนั้นแล้วในเรื่องของโซลาร์เซลล์น้องก็จะรู้และเข้าใจไม่ได้หมายความว่าจะเก่งที่สุดแต่ด้วยคำว่าอยู่กับมันเนี่ยก็จะรู้ว่าอันไหนดีไม่ดี
ไฟในบ้านอืม ครับผม อ่า อ่าเราใช้งานกับมันนะครับเราคือ
นะครับ อืม
ศึกษาเพื่อใช้งานโดยเฉพาะมันเป็นปัญหาเนาะเราก็เลยต้องศึกษาเพื่อใช้งาน
อืม ครับที่บอกวันนี้ถ้าไม่ดีเราไม่บอกต่อน้องนงบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนและผม
ครับผม
PAKORN BUAYAM
สวัสดีครับ
สวัสดียามเย็นๆครับสวัสดีครับ
โทษได้หนึ่ง